ไอ้อย่างเชื้อนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอก เชื้ออันนี้ถ้าดูแล้วก็คือเป็นเชื้อที่สมบูรณ์เต็มที่แล้วพร้อมที่จะ ขยายละ ให้ดูจากเส้นใยเพราะเส้นใยเขาจะคุมไปถึงตรงตูดจากปากถุงจนถึงตูดนะครับ ก็คือ <coughs> เส้นใยสังเกตดูดีๆนะ มันจะมี อันนี้ ค่อนข้างที่จะใกล้จะแก่แล้วเห็นจะมีดูตูดถุงจะมีน้ำแดงๆเห็นไหม ตูดถุงจะมีน้ำแดงๆอยู่ อันนี้คือสุด เต็มที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์ละ แต่ครับต้องเลือกแบบนี้ครับ เพราะว่าบางคนอ่ะ เส้นใยยังเดินมายังไม่ถึงครึ่งเลย เอาไปตีแล้ว เส้นใยเดินลงมายังไม่ถึงครึ่งเลย เอาไปตีเอาไปใช้แล้ว มันก็จะได้เฉพาะไอ้ที่เส้นใยมันเดินถึงครับข้างล่างเชื้อมันยังเดินไม่ถึง โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลย ต้องขอผู้ช่วยบ้าง <laughs> ช่วยขยี้เชื้อขยี้เชื้อ
ขยี้ยังไง ฉีก
ถ้ามีถุง ตัวนี้
ขยี้เลยใช่ไหม
เอาทุบให้แตก
อ๋อทุบอย่างนี้เหรอ
นั่นเลยไม่ต้องเกรงใจ
อ๋อก็คือแบบเอามา
ครับขยี้เลยครับ
อันนี้มันทำมาจากอะไร
อันนี้ไส้นุ่น
อ๋อ แล้วก็ปวด แค่นี้เหรอ ละเอียดเลยได้เลยครับ แล้วก็มาใส่ในนี้
ครับผมหลังจากที่เรา ขยับขยี้ คือพูดง่ายๆว่าตีเชื้อภาษาคนเขาเรียกตีเชื้อเนาะ ภาษาคนละแม่เขาเรียกตีเชื้อครับ อันนี้ก็คือ หัวอาหารหรือว่าเป็นอาหารเสริมครับผม ใช้สำหรับ เห็ดนางฟ้าก็ได้เห็ดฟางก็ได้นะที่เขาใช้กันเนาะเนี่ยเชื้อหนึ่งก้อน เชื้อหนึ่งก้อนครับ จะใช้ได้ หนึ่งตะกร้าก็ได้ มันใช้ได้ถึงหนึ่งก้อนต่อสี่ตะกร้า แต่อันนั้นสำหรับถ้าชำนาญแล้วรู้วิธีการดูแลแล้วนะครับ ถ้าว่าเราเอื้อประโยชน์ให้เขาเนี่ย มันก็จะ ประสบ ความสำเร็จ แต่อันเนี้ยเพื่อความชัวร์เรามือใหม่เนาะเราเอาก้อนละหนึ่งตะกร้าเลย อันนี้ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือครับกำให้ไม่มิดอย่างเงี้ยหนึ่งก้อนน่ะ นะครับเราโรยเลย แล้วเราก็ขาวให้เข้ากัน นะ ถ้าเรามีภาชนะนะครับเป็นกระมังหรือว่าอะไรเราตีหลายๆหลายๆก้อนแล้วเรารู้อยู่คำนวณได้อยู่ว่ามันใช้กี่ตะกร้า นะอันนี้เข้ากันละ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ มีฟาง
เออเผื่อแบบให้คนแก่เขาทำเล่น
หนูช่วยพี่เขาหน่อยเพราะพี่ก็ถือไม้ด้วยลูก
ได้ครับได้ครับทำยังไงครับ
ก็นำฟางใส่ได้เลยครับฟาง
เอาฟัง เอาแบบแน่นไหมครับ
แน่นครับแน่น
แน่นเลยนะครับ อ๋อสองแถวเหรอ
ก็ใส่เอาแค่เอาลองใส่ทีละหน่อยครับใส่ทีละหน่อย ใส่ทีละหน่อย
แล้วก็อันนี้โรยเหรอครับ
ข้างหลังเห็นไหมคะพี่ๆข้างหลังเห็นไหม
กดให้แน่น
ลุกมายืนดูด้านข้างนี่ก็ได้นะจ๊ะ
ถ้าหากว่าเป็นมือใหม่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่อีกครับใส่ครับ
ใส่อีกให้มันแน่นๆ
ใส่ไปอีกครับใส่ไปอีก อีกทีนึงนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว นะครับ
ยกให้ดูก่อนชั้นแรกใส่ประมาณนี้ใส่สูงประมาณนี้นะจ๊ะชั้นแรกชั้นแรก
นะครับ ที่ใส่เอา นี่เดี๋ยววางข้างบนเนี่ยวาง
เอาอันใหม่ใช่ไหมครับ
คือ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะยังไม่ถึงกันแน่นนะครับ เราช้า อันนี้ผมบอกเทคนิคเลยว่าจะให้ไวขึ้นนี่ตะกร้าเรามีเยอะ เรามีเยอะครับมันง่ายเนาะ ต่อไปครับเชื้อ ที่เราผสมแล้วนะครับเชื้อที่เราผสมแล้ว เนี่ยครับวิธีการโรย
เดี๋ยวทำไม่ถูก
นะครับ ก็คือโรยตามขอบนะครับ โรยตามขอบ ไม่ต้องไปโรยตรงกลางครับมันเปลืองเพราะเห็ดมันไม่ได้ขึ้นตรงนั้น ต่อไปก็ลองเอาฟางใส่ ในระหว่างนี้สามารถเอาปุ๋ยยูเรียหรือว่าปุ๋ยคอกที่ว่ามันย่อยสลายแล้วนะครับเอามาใส่เสริมได้มารวมกันได้ครับ แล้ว แม่แรงดีจริงๆ ได้แล้วครับขั้นต่อไปครับ ก็นี่ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เนี่ย นี่คือชั้นที่2ครับ ชั้นที่2ที่เราโรยเชื้อในระหว่างนี้ครับ มันจะมี สูตรอีกเยอะแยะมากมายเราจะสามารถจะใช้เปลือกมันสำปะหลัง เปลือกมันสำปะหลังแล้วก็ผักตบชวา หรือว่าอย่างเช่นอาจารย์ที่อาจารย์บอกเนาะเมื่อกี้ว่ามี สามารถเอามารวมกันได้ไหมอะไรเงี้ยได้ครับเราไปหมักกับน้ำ EM เปลือกถั่ว เหลืองถั่วเขียว ผสมกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกอย่าไปใส่เยอะนะครับ ไอ้เขียวๆนี่ไม่เอาไม่ต้องไปใส่ <laughs> เอาแบบที่มันดำๆแล้วครับปุ๋ยคอกที่มันย่อยสลายแล้วเนาะ สามารถเอาใส่ไปได้ครับโรยไปได้ปุ๋ยสูตร15 15 5ก็ใส่ได้ แต่นิดหน่อยประมาณ10 เม็ด เนาะใส่ตรงกลางเนี่ย ต่อไปชั้น3ครับ โอเค อัดไปแล้วครับ ฟางอัดแน่นได้ครับเพราะว่าฟางมันจะมีการยืดหยุ่น
น้อยชั้นหรือมากชั้นดีกว่ากัน
ถ้ามากชั้นมันก็ดีตรงดีครับเพราะว่าเส้นใยมันจะเชื่อมถึงกันได้ไว เส้นใยจะเชื่อมถึงกันได้ไว มีชั้นที่เท่าไหร่แล้วนะ 3เนาะ ถ้าหากมากชั้นนะมันก็จะมีปัญหาสำหรับต้นทุนการผลิตเราเพิ่มขึ้น ก็คือเราต้องใส่เชื้อเราเพิ่มขึ้น ก็ผมถึงที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับว่า1ก้อนอ่ะมันสามารถใช้ได้4ตะกร้านะครับ อันนี้ที่ผมใส่คือใส่หนา เรียบร้อยครับ แต่ตามตำราที่เรียนมาเขาก็แนะนำให้ใส่5ชั้นครับ4ชั้น5ชั้น อันนี้คือชั้นที่4ครับ ใส่อีก เนี่ยครับฟาง ต้องบอกครับเป็น ฟางที่มีเขียวๆนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่า เราใช้ไปมันจะมีปัญหา คืออย่างหนึ่งเชื้อรามันจะเกิดตรงนี้ครับเพราะว่า วัตถุดิบที่ใช้ในที่เรามาทำเห็ดฟาง ต้องให้แห้งแล้วก็สะอาดครับ อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับมันก็ขึ้น เนี่ยครับถ้าในกรณีแบบเนี้ยไม่แนะนำนะครับ สี่ อันนี้คือชั้นที่สี่ครับ ชั้นที่สี่ ฟางใส่อีกชั้นนึง ทำได้กันไหมครับแล้วเห็นอย่างนี้แล้วอ่ะ ใส่เยอะเลยครับใส่เยอะเลย ครับ อันนี้คือ ชั้นที่สี่จบไปแล้วก็ติดอีกเหลืออีกชั้นนึงเราจะใส่ยังไง ชั้นสุดท้ายครับก็รูปแบบก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ
คือโรยให้เต็มหน้าเลย
แล้วมันก็ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ ขึ้นหมดเลยใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวมีรูปให้ดูเนาะ
โลกจะได้เต็มหน้า
นะครับ ระหว่างนะครับ อันนี้เริ่มจะความชื้นเริ่มจะลดลงแล้วมันแห้งโดนลมมั่งอะไรมั่ง เราสามารถนำน้ำนะครับ ประมาณ2 ลิตร 2 ลิตรโรยให้ ชุ่มเลย เทเข้าไปค่อยๆเทลินเข้าไปเนี่ย หรือว่าขวดลิตรครึ่งสัก ขวดนึง เทให้ทั่วครับ เนี่ยหลังจากนี้เราก็ นำมาวางครับนำมาวางแบบมันจะ
ผ่านผมมา
อันนี้ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่าไอ้นั่นไปแล้ว นี่ก็จะเป็นการทำเองนะ
น้ำอ่ะพี่ก็ถามว่าถ้าเป็นน้ำประปาได้ไหมคะ
ถ้าน้ำประปาต้องดูด้วยครับว่า มันมีคลอรีนหรือเปล่าเพราะว่าเห็ดฟางเขาเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะเห็ดฟางเนี่ย มันจะฆ่าเชื้อครับ
ก็ไม่ส่งไม่ส่งความกับน้ำประปา
ถ้าเป็นน้ำประปาเราต้องแบบว่าเอามาพักไว้ในบ่อในอ่างอะไรให้คลอรีนมันจางก่อนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถึงเอามาใช้ได้ถ้าแบบว่าออกเปิดจากก๊อกเลยมันอาจจะคลอรีนแรงเกินไปมันก็จะกลายเป็นไปฆ่าเชื้อไปในตัวเนาะ
ใช่ครับ
น้ำสระได้ไหม
ได้น้ำสระได้น้ำสระได้ใช่ไหมคะพี่
ใครมีสระใกล้บ้านน้ำสระ
ได้ครับได้ครับ
น้ำสระได้จ้ะน้ำสระได้น้ำบ่อได้
แมว น้ำเหล้าเองอะ
มี พี่น้องคนไหน มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะทดลองทำกันนั้น
อ่า ไม่ต้องแล้วชั้นที่ห้าคือโรยแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะเดี๋ยวจะต้องเอาพลาสติกคลุม แล้วหลัง
มีใครจะถามอะไรไหมครับ
ชั้นที่ห้าเสร็จแล้วพอรดน้ำแล้วทำอะไรต่อคะท่านวิทยากร
ก็คือนำมาวาง
วางเรียงกันเลย
หาที่
หาที่
ครับวางเรียงกันอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นสุ่มมันทำได้หลายอย่างถ้าจะเป็นสุ่มไก่เนี่ยมันจะใส่ได้4ตะกร้า แต่ถ้าในกรณีนี้นะครับถ้าเป็นตะกร้านึงเนี่ย ให้กับ ถ้าเดี๋ยว พอพี่น้องได้ทำกันแล้วก็สงสัยจะได้แบกกลับบ้าน
ใช่ได้ไปคนละหนึ่งตะกร้าค่ะ
ก็คือใช้ถุงพลาสติก เนี่ยถุงพลาสติกสีขาวนี่ก็ได้หรือว่าเป็นนั่นน่ะ
สีดำไม่ได้ใช่ไหม
พอ
ได้ได้
ฮะ
ได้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 
ห่อไว้เลยครับปิดให้มิด อาจจะคลุมอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ว่าวางเทินแต่ต้องให้สนิทนะ
ก็คือห้ามลมเข้าใช่ไหมครับ
ไม่ให้มีอากาศเข้าเลย ครับผมเพราะว่าช่วง4 วันแรกเขาต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ในการเจริญ ใหญ่
รดน้ำเสร็จนะคะรดน้ำเสร็จตามที่วิทยากรแนะนำเอาพลาสติกคลุมให้มิดเลยนะ
คุมให้มิดครับ
ห้ามให้ลมเข้านะ กี่วันคะ
4 วันครับผม
4 วัน
ช่วงนี้4 วัน ถ้าเป็นฤดูหนาวก็6 วันถึง7 วัน
นี่ถ้าเราไปถุงในปุ๋ยแล้วก็ครอบเลยเนี่ยครอบเลย
อย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอา
แล้วก็
ตรงเนี้ย มัดปากแขวนก็ได้4 วันครับ4 วันแล้วก็ออกมา พอครบ4 วันเราออกมาเราจะถ้าอย่างเงี้ยเราดีหน่อยมันใสเราไม่ต้องไปเปิดดูใช่ไหม แต่มีข้อแม้นะครับว่าต้องอยู่ในร่มนะครับ ต้องอยู่ในร่มนะครับ ถ้าโดนแสงแดด มันก็จะทำให้ผิวตรงนี้แห้งเส้นใยมันก็ตาย
เราต้องลด
เนี่ยร่มแบบนี้ได้
ตรงแบบนี้ไหม
เอาอย่างนี้เอาถุงในปุ๋ยทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะมันใสเราจะได้รู้ว่า
อ่า
มันเป็นยังไงถ้าเอาถุงดำปุ๊บเดี๋ยวเรา
อ่า
อดใจไม่ไหวไปเปิดดูอีกอ่ะ
เดี๋ยวผม <laughs>
เออ
เอาถุงใส่ก็ได้ครับตอนแรกเนาะแต่ต้องอยู่ในร่มหรืออาจจะมีวัตถุพรางแสงนะครับช่วยบัง
เอา
เนาะ
เอาถุงใสปิดอย่างนี้แล้วเราอาจจะเอาวัสดุอะไรมาคลุมเป็นร่มอีกทีนึงก็ได้เพราะว่าเวลาเราเปิดไอตัวคลุมอ่ะเราก็ยังเห็นได้เลยเนาะ
คุมได้ครับพรางแสง เพราะว่า
ไม่ควรโดนแดดใช่ไหมคะต้องไม่โดนแดดใช่ไหมคะ
ยิ่ง ถ้าตอนที่เป็นเส้นใยนะครับเส้นใยอันนี้ผมเก็บความรู้อย่างเนาะตอนที่เป็นเส้นใยเขาจะต้องการความมืดหน่อย
อ๋อชอบมืดๆนะ4 วันแรกมืดๆ
เพราะว่า มืดมืดหน่อยมืดแบบ คุมเลย ใหม่ๆก็ธรรมดามันชอบมืดเป็นธรรมดาครับ พอหลังจาก4 วันที่เราตัดใยไปแล้วเราจะเอาออกมาเปิดทิ้งไว้เลย10 นาที20 นาทีเนี่ยออกมาล้นๆได้เลย สัก20 นาทีแล้วเราก็เอาน้ำมันลดพรมให้รอบเลยครับ พรมให้รอบแล้วก็กลับปูไว้ใหม่ นะเอาปูไว้ใหม่ แต่อันเนี้ยในกรณีเนี้ย เราต้องเจาะระบายอากาศ เจาะระบายอากาศแต่ว่าอย่าให้พยางค์เนี่ยมันมาปิดอยู่อย่างนี้ เนี่ยถ้ามันแนบอย่างเงี้ยเห็ดมันออกไม่ได้ครับ มันสนิทเกินไปเพราะว่าเหงื่อ น้ำอ่ะมันจะไปอยู่กับผิวดอกเห็ดหรือว่าเห็ดกำลังจะออกน่ะ มันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เพราะว่าเห็ดมันหายใจทางผิวครับ มันจะเกิดสำลักน้ำ แล้วมันก็เน่า ต้องปล่อยให้ ต้องให้อยู่ในลักษณะนี้ครับแล้วก็น้ำให้มันไหลออกมาข้าง ถ้าให้ดีนะผมออกแบบให้ก็ได้ หาไม้มาโค้งครับ หาไม้มาโค้ง เพื่อที่ไม่ให้ พลาสติกอ่ะมันไปสนิทกับดอกเห็ด
ภาษาบ้านเราอย่าให้มันแหนบ
หลังจากเราตัดใยไปแล้วได้ประมาณ2 วันก็จะเริ่มเห็นดอกเห็ดเกิดขึ้นแล้วครับ2 วันก็จะเกิดดอกเห็ดขึ้นแล้ว พยายามอย่าไปเปิดดูมันบ่อยเลยครับมันอาย
อ๋อเดี๋ยวมันอายมันอายมันอาย
ให้เปิดเป็นเวลาครับเช้า เนาะเช้ากับเย็นแค่นั้นนะพอ <laughs> ที่เราสงสัยเนาะ เดี๋ยวผมจะมีภาพเนาะผมถ่ายภาพ มาให้ดูกัน
อันนี้คือจบกระบวนการใช่ไหมคะเดี๋ยวให้วิทยากรสรุปอีกรอบนึงก็คือ พอทำ5ชั้นเสร็จนะคะเอาพลาสติกมาคลุม เนาะตอนคลุมก็คือไม่4วันแรกนี่แนบได้ไหมคะหรือว่าต้องทำโดมตั้งแต่แรก
แนบได้ครับ 4 วันแรกแนบได้
4วันแรกอะสามารถแนบกับตะกร้าแบบนี้ได้เลยนะคะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนพอ5ชั้นเสร็จปุ๊บรดน้ำเอาพลาสติกคลุม4วัน4วันแรกเนี่ยพลาสติกแนบกับตะกร้าได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเปิดแล้วทำไงต่อคะสรุปให้อีกทีนึงอะ
เปิดอากาศครับเปิดอากาศหลังจากที่เรารดน้ำไปแล้วเอาคุ้มใหม่น่ะต้องแบ่งอากาศถ้ายังเป็นถ้าใครที่ทำเยอะเป็นสุ่มอย่างเงี้ย ก็เปิดข้างบนแล้วข้างล่างอีก2 รู
พอครบ4 วันแล้วเปิดนะคะเปิดแล้วต้องรดน้ำใหม่ไหมคะ
รูนึงก็ ครับ4 วันเปิดอากาศเพราะตอน หลังจาก4 วันไปแล้วเห็ดเขาจะไม่ชอบแล้วครับไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ความร้อนอ่ะเขาจะชอบอุณหภูมิแค่28ถึง32แต่ไม่เกิน35คือต้องการให้อากาศมันผ่านครับแล้วมันก็จะ
ก็คือเปิดได้
ออกเป็นดอกเอง ภายใน9 วัน เป็นดอกแล้ว อายุของเขาคือ9 วันเราจะเก็บ ก็9ถึง13 วัน
พี่จะเปิดถึงเปิ้ลในโรงเรียน
9ถึง13 วันก็จะเก็บหมดเป็น1รุ่น คือเห็ดฟางมันจะออก2รุ่นครับพอหลังจากเราเก็บรุ่นแรกไปแล้วปุ๊บ ประมาณอีก2 วันมันก็จะจับเม็ดใหม่ แต่รุ่น2อาจจะดอกเห็ดอาจจะเล็กลงเพราะว่าอาหารเขาได้ใช้ไปแล้ว มันก็จะออกอาจจะได้น้อยกว่าเดิม น้อยกว่ารอบแรก
รุ่นแรกจะได้กี่โล
รุ่นแรกมันจะได้ คือรุ่นแรกครับอย่างสมมติผมจะบอกว่าถ้าสมมติมันได้7 ขีด1ตะกร้านะครับรวมแล้วนับรวมได้7 ขีดรุ่นแรกก็จะได้ประมาณ5 ขีด รุ่น2ก็จะเหลือประมาณ2 ขีดเนี่ยอันนี้ผมมันต้องพูดอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเอาเฉลี่ยเป็นตะกร้าไปเลย
แต่บางทีมันก็ไม่ได้ออกพร้อมกันทีเดียวไงพี่มันก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าเก็บถ้าทำ4 ตะกร้าหรือว่า8 ตะกร้ามีที่บ้านมีสุ่มกี่ใบครับ
จริงๆหนึ่งก้อนนั่น
<laughs> มันสามารถทำเป็นกระโจมนะครับ
ใช่แต่เนี่ยเขาด้วยความที่เรามือใหม่เขาก็เลยให้เราหนึ่งก้อนตอนที่เราเก็บเนี่ยเอายางออกเลยใช่ไหมครับ
สามเหลี่ยมแบบเต็นท์ลูกเสือ ตอนที่เก็บ
เพราะตะกร้าเนี่ยใบ25
เอาออกมาตั้งเก็บได้เลยแล้วกลับไปไว้ใส่อย่างเก่าได้ครับ ได้ครับตอนถ้าเก็บไปแล้วนะเก็บไปแล้วใส่เก่าคุมไว้อย่างเก่า ครับ ครับผม
แล้วพี่ก็
หา ถ่านโทรศัพท์ป๋าหมดแล้ว
กี่วันถึงจะให้น้ำ
ถ่านแบตหมดแล้วเหรอที่ว่าถ่านมันหมด
อ๋อ
น่าจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยว
ไปหาพี่เอกให้
การดูแลนะครับ